ก็โอเคผมสวัสดีผมอยู่ผม COKCH Channel ผมที่ผมห่างหายไปนานนะก็กลับมาแล้วนะที่ผมห่างหายไปนานเกือบไม่เกือบ1 เดือนนะเนาะก็วันนี้เห็นส่วนของ RoV Serv Beta ได้มีการอัปเดตตัวละครใหม่นะผมก็คือ skill เหมือนเป๊ะนะผมแค่เปลี่ยนตัวแค่เปลี่ยนโมเดลนะผมก็จะเป็นเหมือนกับ RoV สมัยก่อนแล้วนะก็แบบมาเปลี่ยนโมเดลเองนะผมก็ส่วนของใน HOK นะก็คือการส่วนของฟาร์มเลนใน jungle นะแล้วก็ ส่วนตัวของรามนะนี่รามนะนี่รามนะ จะเป็นส่วนของตัวนี้นะผมที่เข้าใน RoV นะผมโอเคและถ้า RoV เอาเข้าเนี่ยไม่รู้ว่าจะเอา skin พวกนี้เข้าได้ไหมหรือว่าอะไรเนี่ยผมมีก็ skin มานี่ โอเคงั้นแล้วก็ไม่พูดเยอะผมเราไปดูส่วนของ skill gameplay เดี๋ยวไปว่ายังไงนะ อาจจะอยู่ในโหมดของโหมดซ้อมนะผมน่าจะไม่ไหวกับ โหมดนั่นอะโหมด แรงนะเพราะก็ไม่ได้เล่นนานแล้วดูก็รู้แล้วเนาะ มา <coughs> ตัวละครผมจะเอาไปนี่ก็คือส่วนของแรมเนาะ ผมหาไปนะไม่เจอไม่ได้เล่นนาน โอเคผมจะใช้ skin ส่วนของนี่เลยนะ epic นะผมจะมีส่วนของปุ่มกดแต่ผมไม่ได้ซื้อนะ มาเจอส่วนของ carry เลยนะอ่ะ carry บางๆแล้วกันนะเอาไปส่วนของยอนแล้วกันนะ มา โอเคผมเรามาเนี่ยพูดถึงแรมเนี่ยผมแนะนำในส่วนของ jungle นะแนะนำว่า ถ้าคุณ คิดว่าคุณมั่นใจใน damage เองแบบ burst ชุดเดียวตายให้ออกดาบฟาร์มผมถ้าไม่มั่นใจแบบเฮ้ยพี่ผมไม่มั่นใจผมอยากยื้อเล่น late game ให้แนะนำออกขวานนะ <coughs> โอเคนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปในเกมทีหนึ่งโอเคแต่ถ้าเข้าในเกมจริงผมแนะนำว่าให้เล่นเจาะร้อยนะ นะเล่นเจาะร้อยก็ได้กายภาพก็ได้แต่ว่าแนะนำอย่าเล่น critical ผมไม่แนะนำอันนี้ เป็นตัวที่แนะนำว่าไม่ควรเล่น critical อย่างเด็ดขาดเพราะว่า มันไม่ควรอ่ะตัวมันแบบเน้นตีอะผมไม่ได้เน้นใช้ skill นะมันไม่ได้เน้นตี โอเคมาปุ๊บซื้อของก่อนโอเค โอเคผมส่วนของ HOK ก็จะมีส่วนก็จะ ขึ้นชิ้นแรกก็คือส่วนของขวานนะครับอันนี้น่าจะเป็นรองเท้าไหนนะ ต้านซีซีใช่ป่าวะ ใช่ครับต้านซีซีนะแล้วก็จะเป็นส่วนของ Spear of Longinus หรือว่า Broken Spear ผสมกันเนาะอันนี้เป็นส่วนของเกาะไฟนะผมโอเคแล้วก็ อะไรวะเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้อ่ะของโอเคผมไม่มั่นใจหน้านี้ แล้วก็ดาบใหม่นะโอเค มาครับผมปอมจะแตกเฮ้ยนะ ไหนวะ บับบับเงาทมิน monster ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผิดไงวะอย่าลืม โอเคใช่ไหมใช่ไหมนะโอเคผมช่างมันกันนะ โอเค โอเคครับผม skill ที่หนึ่ง กดผิด <coughs> skill ที่ปกติจะประมาณนี้นะก็เป็น ไอเอาผมเจอมาโอเค ที่อันที่ปกติผมก็จะมีการตีปกติเงี้ยแต่ผมฟันสามทีนะครับผมอย่างนี้ไม่เลยนะฟันสามที เป็นอย่างนี้นะ skill ที่หนึ่งครับผมเป็นส่วน skill ที่หนึ่งจะเป็นส่วนของการเคลื่อนที่นะผมก็คือการ มุดดินนะถ้าอยู่บนดินนี้ผมไม่รู้ว่าอยู่กี่วินะผมดูว่าหน่อยนะ 3 วิดำน้ำเป็นเวลา3 วิก็คือถ้าอยู่บนบกนี่จะใช้เวลาแค่ประมาณ3 วินะครับผม โอเค อยู่ในนี้แค่3 วิก็เดินทำอะไรได้นะผม3 วินะโอเค แต่ถ้าอยู่ในน้ำนี่คืออยู่ได้ถาวรนะผมโอเค อยู่ได้แบบถาวรแบบถาวรเลยนี่ผมนะเดินไปไหนกี่วิอ่ะจะกี่วิอะไรนะเดินไปนะ นี่อยู่บกตีอึ๊บแล้วก็ skill หนึ่งของแรมผมสามารถใช้ คู่กับดอเรียได้นะผมโอเคนะ โอเค <coughs> ใช้คู่กับบ่อน้ำของลอเรียได้นะโอเคผม skill นี้ผมเมื่อเราดำน้ำแล้วเรากดอีกทีนึงจะเป็นส่วนของการพุ่งตีนะผมโอเค เดี๋ยวให้ดู เป็นส่วนของการพุ่งตีไปข้างหน้าทำ damage นะผมนี่ปึ๊บ ตีไปข้างหน้า ชึบนี่นะผมพุ่งตีไปข้างหน้าเนาะก็มี damage เล็กน้อยนะผมโอเค มาดูขอว่านะไม่ใช้คู่กับ skill 2นะ combo skill 2มา แหว่งดาบไปรอบๆนี่ แหว่งดาบไปรอบๆอ่ะไป คุณเห็น stack บนหัวไหมมันเกิดครบ3ไหมมีอยู่3ตันโอเค อันนี้คือ passive นะน่าจะ passive ถ้าไม่เขาถ้าผมพูดผิดขออภัยนะผมก็คือ รามเนี่ยไอ้แรมเนี่ยรามหรือรามเนี่ยใช่ไหม จะเป็นส่วนของการ หมุนดาบไปรอบตัวผมโอเคหนึ่งครั้งได้2 stack นะผมโอเคแล้วเมื่อตีปกติครั้งต่อไปจะเป็นส่วนของการลำนะผมโอเค ขอเพิ่มเลยนะขอเพิ่มตัวกัน ชึบชึบสองตัวสองตัว มันจะเป็นส่วนของการลำเนี่ยก็คือปรากฏงี้ปุ๊บตีชึบชับชึบ <coughs> น่าจะมานี่นะโอเค แล้วถ้าโดนหนึ่งตัว จะได้ทั้งหมด2 stack แต่ถ้าโดน3ตัวจะแต่ถ้าโดน2ตัวก็ได้3 stack เนาะ นี่ครับผมโอเคนะปึ๊บปั๊บปึ๊บเวลาเล่นก็ชึบชับชึบเนี่ยโอเคนั่นแหละ skill 2ของเมื่ออยู่นานนะจะเป็นส่วนของการพุ่งไปแล้วก็หมุนรอบตัวทำ damage hit นิดนึงนะผม โอเคเดี๋ยวดู นี่นะทุกคน พุ่งไปตีหนึ่งทีมันก็จะหมุนหนึ่งทีแล้วก็ก้ม stack มาให้สองเรา สามารถทำงี้ได้นะปั่นตึ๊บแล้วมันอยู่ที่ผมก็ไม่รู้อ่ะมันเล่นยังไงอันเนี้ยตึ๊บชึบชับชึบอย่างเงี้ยผมไม่รู้นะว่ามันเล่นยังไงแบบเอาชัวร์หน่อยไหม ผมก็งงนะว่ามันเล่นยังไง ป้อมแตกแล้วป้อมแตกแล้วใช่ไหมนะชึบชับชึบชับเนี่ย ผมไปฆ่ามาเพิ่ง combo ก็แบบนี้ผมก็ตึ๊บหนึ่งสองปุ๊บเกียร์หนึ่งสองชึบชึบ ulti ไหลปุ๊บแล้วก็ตีตี skill สิก็สองตีหนึ่งสองไปก็ได้นะตีปุ๊บชับชึบชับชึบชับชึบชึบเนี่ยตีปุ๊บเกียร์ skill ผิดทาง โอเค โอ้ยยอมมันแรงยังวะ เดี๋ยวก่อน โอเคผม skill ส่วนของ ultimate skill มาแป๊บนึง ultimate skill จะเป็นการส่วนของ เหมือน พุ่งไปข้างหน้าโอเค พุ่งไปข้างหน้าอย่างเงี้ยอ่ะ ชึบสามารถผลักตัวข้ามหินได้เห็นไหมเห็นไหมสามารถ ulti ใช้สามารถใช้ข้ามหินได้นะแต่ RV ไม่แน่ใจว่าจะปรับไหมนะทุกคนโอเคสามารถผลักศัตรูข้ามหินได้นะ นี่นะ ผลักข้ามหินได้ด้วยผมรู้มันจะข้ามหินได้หรือเปล่านะ นี่มาผลักข้ามหินได้ดู เออคุณคิดเอาดิโกงขนาดไหนอ่ะตัวเนี้ยโอเคผมก็ อยู่น้ำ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 จะเป็นส่วนของการผลักเหมือนเดิมแต่แค่แบบจะผลักไปเลย อยู่น้ำเนี้ยอยู่น้ำมาปุ๊บผลักไปเลยผมจะไม่มีการแบบ จะไม่มีการแบบนี้ก็คือแบบถอยหลังก่อนแล้วค่อยพุ่งไม่มีนะผมก็จะเป็นส่วนของดำน้ำพุ่งพุ่งปุ๊บไปเลยนี่นะผมโอเค โอเค combo คร่าวๆนะมา combo คร่าวนะผม skill 2 skill 1มากดไป skill 2ลำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ulti ปุ๊บอ่ะสองกดดาบใหม่ชึบชับชึบชับชึบลำปุ๊บ กดเซ ulti ลงหัวแม่งเลย โอเคปานนี้นะ combo ปานนี้มันไม่ยากไม่ยากอะไรไม่ยากอะไร เออแต่คือหลักก็คือก็ต้องอยู่ในน้ำนั่นแหละอ่ะหลักๆอ่ะ safe อยู่น้ำเนี่ยอ่ะ อยู่นะอยู่น้ำนี้ skill 1ก่อนก็ได้นะ skill 1ปุ๊บสองอ่ะเฮียกดผิดปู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 เฮงสวยเอาใหม่เอาใหม่ ก็คือเราอยู่ในน้ำเงี้ยอ่ะเราอยู่น้ำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอยู่น้ำมาอย่างเงี้ยปุ๊บกดหนึ่งสองลำปุ๊บปั๊บปุ๊บ ulti ชึบลำเงี้ย แล้วก็ลำปุ๊บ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 แต่ชิวแค่นี้เลยแค่นี้เลยแหละผมก็ โอเคครับก็เป็นแค่นี้แหละ skill ตัวละครใหม่แบบไม่ได้ละเอียดมากเนาะละเอียดนี่ก็ละเอียดยิบก็แบบผมก็ไม่ไหวนะผมก็ไม่ได้รู้อะไรขนาดนั้นเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะที่ส่งคลิปเข้ามาดูนะผมก็ เดี๋ยวปีใหม่นี้ ไม่ก็เดือนหน้าจะมีการส่วนของ stream เกมแล้วนะเออจะมีของ stream เกมแล้วมีโน้ตบุ๊กและอัปเกรดแล้วเออ โอเคก็เจอกันคลิปหน้าผมคลิปนี้ก็ เจอกันผม bye เจอกันครับผม